กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ พบกับ Portfolio ที่จะพาทุกคนไปรู้จักดิฉัน อย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านที่ 1 About Me ดิฉันชื่อ นางสาวนภัสสร เปรี่ยมนอง ชื่อเล่นชื่อครีม อายุ 20 ปี เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2544 ด่านที่ 2 Education ประวัติการศึกษาของดิฉัน ระดับประถมศึกษาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านพลวัย จังหวัดยโสธร ด่านพิเศษ Part Activity ที่โรงเรียนบ้านพลวัย ดิฉันสอบได้อันดับที่ 1 ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และเข้าร่วมการแข่งขันสอบสารานุกรมระดับภาค เมื่อปีพ.ศ. 2556 กลับเข้าสู่ด่าน Education ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ดิฉันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม จังหวัดยโสธร ด่านพิเศษ Part Activity ที่โรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม ดิฉันสอบไล่ได้ทำศึกษาชั้นเอก เมื่อปีพ.ศ. 2558 ได้รับคัดเลือกเพื่อไปศึกษาดูงานต่างประเทศที่ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อปีพ.ศ. 2558 และเมื่อจบการศึกษา ดิฉันได้รับผลการเรียนเฉลี่ยสูงสุดในลำดับที่ 1 เฉลี่ย 3.99 เมื่อปีพ.ศ. 2559 เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของด่าน Education ดิฉันได้ศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ระดับชั้น ปวช และระดับชั้น ปวส ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ Part Activity ที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ดิฉันได้รับโอกาสไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนมิริม ประเทศเกาหลีใต้ ผ่านการฝึกที่ค่ายฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เขาชนไก่ เมื่อปีพ.ศ. 2562 ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานวิชาชีพ หลักสูตร ปวช เมื่อปีพ.ศ. 2563 และเข้าร่วมการอบรมค่ายอิเล็กทรอนิกส์และสารสนเทศ NECTEC ครั้งที่ 4 เมื่อปีพ.ศ. 2563 เข้าสู่ด่าน Experience ประสบการณ์ในด้านการทำงาน ฉันได้ฝึกงานที่บริษัท Medical Science Service บริษัทที่เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ เมื่อปีพ.ศ. 2562 และทำงานที่บริษัท Brainwave Group ในตำแหน่งกราฟิก เมื่อปีพ.ศ. 2562 ปัจจุบัน ดิฉันทำงานอิสระ รับออกแบบภาพ วาดภาพ และขายของออนไลน์ ด่าน Hobby งานอดิเรกของดิฉัน แต่งหน้าและทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแต่งหน้า ขายของออนไลน์ วาดรูป และเขียนอีบุ๊ก ด่าน Skill ความสามารถของดิฉัน ระดับ 1 ดาว โปรแกรม Proteus ระดับ 2 ดาว โปรแกรม Arduino IDE ระดับ 3 ดาว โปรแกรม Protel 99 SE ระดับ 4 ดาว โปรแกรม AnyFlip ระดับ 5 ดาว แอปพลิเคชัน CapCut สำหรับตัดต่อวิดีโอ ระดับ 6 ดาว แอปพลิเคชัน ibis Pen X สำหรับวาดภาพ เข้าสู่ด่านสุดท้ายของ part Portfolio คือด่าน Contact ช่องทางการติดต่อของดิฉัน IG Habi Mimo สำหรับเยี่ยมชมแกลเลอรี่วาดภาพ เบอร์ติดต่อ 0953855184 อีเมล 63301050006@gmail.com ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ เจอกัน part หน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ